สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องวัด ประสิทธิภาพแบตเตอรี่นะครับ ปกติเนี่ยหลายท่านก็จะใช้พวกโวลต์มิเตอร์วัดนะครับมันจะได้แต่แรงดันเท่านั้น แต่ว่าการประสิทธิภาพแบตเตอรี่ที่ดีนะครับสำหรับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะให้วัดที่ค่า CCA นะครับ เป็นค่าที่เอาไว้ใช้ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับเพราะว่าถ้าค่านี้มันต่ำเนี่ยบางทีเราวัดโวลต์เหมือนมี แต่บางทีสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าบางทีค่าพวกนี้ไม่ได้มาตรฐานแล้วหรือบางทีโวลต์มันต่ำจริงเราไปชาร์จจริงโวลต์มาชาร์จเสร็จโวลต์มันขึ้น แต่ค่า CCA มันเหมือนแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ เราก็ต้องมีการวัดนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อดีๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่ค่า CCA มาให้นะครับแต่เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อที่แบบ ถูกๆนะครับมันไม่เขียนมาแต่ผมก็เลยไปหาไล่เทียบนะครับผมก็เลยไปเทียบกับตัวคลิกที่ผมมีนะครับคลิกตัวใหม่ผมเนี่ย ตัวค่า CCA ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ 90 นะครับ90มันก็จะเขียนไว้เลยแบตดีๆแต่เนี่ยมันแบบถูกๆมันก็ไม่ได้บอกไว้นะครับ ทีนี้เราก็ลองผมก็เลยยึด ตัวนี้เป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับเพราะว่าโวลต์มันใกล้5 แอมป์มันใกล้ๆกันนะครับตัวนี้มัน5แอมป์ของคลิกมัน 5.3 วิธีการวัดนะครับก็ เอาตัว ครับสายนะครับสีดำคือขั้วลบจำง่ายๆเลยนะครับแบตเตอรี่สีดำก็คือขั้วลบ นี่คือลบนะครับสีแดงคือขั้วบวก ก็คีบเข้าไป ตัวนี้ไม่มีเครื่องวัดเนี่ยไม่มีแบตในตัวนะครับมันจะเป็น แม้มันจะกระพริบก่อนนะครับเพื่อให้เราเลือกมันอันนี้ไม่ฉลาดเท่าไหร่นะครับเราต้องเลือกเองว่ามันรุ่นไหน กลับมาปุ๊บเราก็ใส่ค่า CCA ที่เป็นมาตรฐานนะครับผม ทิ้งต่างว่ามันเท่ากับของคลิกนะครับ นะจริงๆมันควรจะน้อยกว่าด้วยนะ ตัวนี้ใช้มาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งถอดออกมาประมาณถอดออกมาเพราะว่า แต่มันได้ตั้งต่ำสุดได้แค่100นะผมก็ตั้ง100เป็นมาตรฐานมันนะครับ มา101ผมก็กดโอเค แป๊บหนึ่งมันก็ทำการวัดนะครับ ได้87ก็ถือว่าดีนะครับมันก็จะมีบอกอยู่ฟูดแต่ว่า ตัวนี้ยังพอใช้ได้นะครับค่า CM ยังใช้ได้นะ นะครับมันก็จะมีค่าพวก SOQ SOC ความต้านทานอะไรพวกนี้นะครับ โวลต์นะครับก็13นะครับตัวนี้พอถอดออกมาแต่ผมว่างๆผมก็เอามาชาร์จกับเครื่องชาร์จนะครับ คือแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเราถอดออกมาถ้าทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มไฟจะเริ่มแบบ คลายประจุไปนะครับแล้วก็อาจจะเสื่อมไปก็คือถ้าใครมีแบตเตอรี่เก่าๆเนี่ย ถ้ามันยังแบบไม่ใช่ว่าประสิทธิภาพไม่ดีนะครับก็ลองเอามาชาร์จเก็บไว้ได้นะครับผมจะทำอย่างนี้ไว้นะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์หลังๆที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นฟิลาโน่นะครับแล้วก็ตัวล่าสุดที่ผมใช้ก็คลิกเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันมีสตาร์ทเท้ากันใช่ไหมครับมันเคยมีนะบางทีเราเผลอไปเปิดสวิตช์ เผลออะไรไว้เนี่ยแบตหมดเรายังเอาไอ้พวกนี้ครับมาต่อพ่วงได้นะผมก็จะเอาแบตเก่าๆเนี่ยมาเก็บไว้นะครับ ก็ นะไว้มาสตาร์ทได้เวลาแบตเราหมดเนี่ยแล้วก็ พ่วงสตาร์ทเข้าไปครับง่ายๆ นะ ก็ประมาณนี้นะครับเวลาการใช้เราตรวจสอบนะครับก็ ว่างๆก็ตรวจสอบได้นะครับถ้าค่ามันต่ำแล้วเนี่ยก็คือแต่อยู่ในรถเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมเพราะเราใช้มันก็มีการชาร์จแต่ค่ามันต่ำแสดงว่าแบตมันเริ่มเสื่อมแล้ว ถ้าต่ำไปนะครับ พอมันเสื่อมเราก็ควรจะอาจจะเปลี่ยนก่อนที่มันจะเสียนะครับไม่งั้นมันจะลำบากคือถ้ามันหมดกลางทางแล้วหลายท่านคงไม่มี กลางทางพอดีไปจอดไว้อย่างเงี้ยอาจจะไปเที่ยวแล้วจอดแบตหมดนะครับ หรืออยู่บ้านนะครับลืมอะไรก็ว่าหรือพอมันเสื่อมเนี่ยมันสตาร์ทไม่ติดก็ลำบากเพราะเราไม่มีสตาร์ทเท้าใช่ไหมครับ รุ่นหลังๆเนี่ยเพราะยิ่งเป็นกุญแจรีโมทเนี่ยสตาร์ทเท้าก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เราก็ยัง ถ้าเราไปหมดปุ๊บเราไปกว่าจะไปร้านบ้างบางคนอยู่ไกลเนี่ยกว่าจะเข็นไปร้านไม่มีเพื่อนไปซื้อแบตให้อย่างเงี้ยลำบากนะครับ ก็ตรวจไว้แล้วเจอปุ๊บมันเริ่มไม่ดีแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนก็จะได้เปลี่ยนง่ายๆแต่ผมไม่ค่อยมีปัญหาผมจะพกผมมีแบตสำรองหลายลูกนะครับถอดมาก็เก็บไว้แล้วก็ชาร์จไว้ เคยมีนะครับเคยลืมแบบให้แบตมันอ่อนสตาร์ทไม่ติดผมก็เอามาพ่วงแล้วก็สตาร์ทได้ นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ